นู่นไล่กระลำ เขากำลังตัดก็น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ
ถึงปุ๊บเตรียมตัวอะไรเสร็จก็
แฟนมั่วทำกับข้าวอะไรเสร็จค่อยเอามาให้มั่วกิน ไม่คุ้มกับการลงทุนไป 10,000 บาทเลย สวัสดีครับผม Worawich1 นะครับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้ ผมก็มาแต่เช้าเลย ผมว่ามาเช้าและมั่วมาเช้ายิ่งกว่าผมอีก ผมเนี่ยไปบ้านจงนะครับก็เลย <coughs> แวะผ่านมาเห็นมั่วเฉยๆนะครับมั่วกำลัง ขุดอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะครับขุดเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะครับแล้วก็โอ้โหเห็นพวกท่อน้ำพวกแบบ อะไรเต็มไปหมดนี่เลยนะครับ ส่วนแฟนมั่วอะไรลูกมั่วอะไรเขายังไม่มานะครับมั่วนี่รีบมาก่อน แล้วก็ฝั่งนู้นผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็เดี๋ยวไปถามมั่วว่า มั่วทำอะไรยังไงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยมั่วปลูกคะน้าฝั่งนี้มั่วปลูกพวกขึ้นช่ายนะครับ แต่ก่อนไปอีกก็สลับปรับเปลี่ยนกันปลูกไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหามั่วกันดีกว่านะครับว่ามั่วทำอะไรยังไง นั่นเลยใช้อะไรบางอย่างเล็กๆคล้ายๆเสียม เสียบกับไม้ไผ่ ยาวๆนู่นเลย ขุดอะไรอยู่มั่ว
สวัสดีครับ วันนี้ขุดหลุมปลูกผักชีแต่อะไรจะให้ดูอะไรก่อนนี่
โอ้โห
คราบงู แต่นานแล้วนะ
งูอะไรมั่ว
เป็นงูสิงมั้ง
โอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะ
พวกงูกินหนูอะไรพวกนั้นมั้ง
โอ้โห
เนี่ยดูเกล็ดมันนี่เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย
โอ้เต็มบริเวณไปหมดเลย
แต่มันนานมาละ
เกล็ดนี่อย่างใหญ่อะนี่
ประมาณเกือบปีอะ
โอ้โหมันมาลอกคราบตรงนี้เลยซึ่งยาวมากนี่ หางมันอยู่นี่ หางมันอยู่นี่บุ๊บบุ๊บวับวับวิบวับวับอยู่นี่ หัวน่าจะอยู่แถวๆนู่น
หัวอยู่แถวๆนี้แหละ
ยาวมาก เมตรครึ่ง
โอ้ย2 เมตรแล้วมั้ง
2 เมตรเนาะมันคดไปคดมาด้วยเนาะ
ใช่เนี่ยขนาดวาหนึ่ง ร้อยประมาณ180 เซนนะเนี่ย ยังยาวกว่าเลยประมาณ2 เมตร
งูตัวนี้ก็ประมาณ2 เมตร นี่เลยงูก็ขุดหลุมเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้ไว้ อ่ะแล้วไม่ใส่เม็ดอะไรเลยเหรอมั่ว
เดี๋ยวขุดเสร็จแล้วก็ค่อยใส่เม็ดทีหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวแฟนค่อยใส่แฟนยังไม่มาเลยแฟนน่าจะสายนู่นแหละ
อ๋อแฟนยังทำกับข้าวอะไรอยู่เนาะ
เราขุดหลุมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวขุดหลุมไม่ทัน
อ๋อ
แล้ววันนี้จะรดน้ำฝั่งนู้นด้วยแต่ต้องบ่ายๆนู่นแหละเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งรดตอนเย็นๆก็ยังไม่แห้ง รอบ่ายๆแห้งๆแล้วค่อยรดฝั่งนู้นปลูกคะน้าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะที่เดิมเลย
อ๋อ อ๋อ
ลองดูซิรอบนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไอ อ๋อปลูกคะน้าตั้งแต่ท่อนั้นไปนู่นหรือว่าฝั่งนี้ด้วยมั่ว
ฝั่งนี้ด้วยตรงท่อนี้ตรงใกล้ๆเนี่ยเราไปฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อน่าจะตรงนี้นะครับตรงที่นี่ไปนู่นคะน้าทั้งหมด แล้วก็ไอ้ตรงที่มาฝั่งนี้คือผักชีทั้งหมดเหรอมั่ว
ใช่ผักชีหน่อยเดียวไม่กี่แปลงเองเนี่ย1 2 3 4 5แปลงนี้แปลงที่6เองแปลงนี้กำลังขุดเนี่ย
อ๋อ ส่วนถัดจากนู่นก็คะน้าล้วนๆอ๋อ
ก็เดี๋ยวจะขุดนี่ต่อนู่นเป็นนู่นอีกนู่นยังไม่ขุดเลย
อ๋อยาวไปถึงไอ้ท่อนู่นเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าวันนี้ปลูกแค่ตรงนี้แหละอีก2แปลงนี่แหละเพราะว่าน่าจะไม่ทันอ่ะรดน้ำด้วยแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อแค่นี้เนาะ อ๋อใช่
จะหว่านปุ๋ยฝั่งนู้นด้วยไง ปุ๋ยก็ซื้อไว้ที่บ้านนู้นละที่กระต๊อบนู้นละ
อ๋อ อืม โดยสุดยอดเลยนะครับเยอะสุดๆนะครับทำกัน2คนเองเหรอมั่ว
เยอะ 2 คนเอง
โอ้โหมั่วกับ
ฟันไล่ก็ฟันคนเดียวฟันมันก่อนเนี่ย
โอ้โห ยากขึ้นสูงเนาะก็เลยโอ้โหต้องตัดหญ้าก่อน
เอาให้ราบๆก่อนแล้วก็ค่อยปลูกถึงจะดี
อืมตัดหญ้าให้แบบหายหมดแล้วก็ วางท่ออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็
ใช่
โอ้โหซึ่งมันเยอะสุดๆนะครับถ้าเป็นผมเนี่ย ผมนี่ตายแน่นะครับดูข้าวโพดผมนะครับ <laughs> ปลูกน้อยเดียว
วันนี้งอกหมดแล้วนะแรงก็กิน
<laughs> เออ
ไม่เสมอด้วย ลงทุนไปเท่าไหร่
ใช่
Worawich1
ฮะ
ลงทุนไปเท่าไหร่
โอ้โหค่าท่อก็นู่นอ่ะ 7-8 พันอ่ะ <laughs> ปุ๋ยอีก 1กระสอบ
<laughs> ค่าวินอีกเนาะ
เกือบพัน
ใช่ใช่
รวมก็ประมาณ
น้ำมันรถอีกเนาะ
น้ำมันอีก ก็ประมาณ 10,000 <laughs> เจ๊ง วัวยังไม่ได้กินเลยได้กินน้อยเดียว
อ๋อ
นู่นข้าวโพดผม
โอเคเดี๋ยวสู้กันใหม่นี่เห็นเนี่ยยังสู้ใหม่เลยเนี่ย
อืม
วันนั้นเจ๊งแล้วเนี่ยคณะ
<laughs> อ๋อ
รอบนี้ก็สู้ใหม่แล้วเนี่ย
อืม
ก็มันเลือกไม่ได้เนาะอาชีพก็เป็นอย่างนี้แล้วไง
อืม จะให้ทำยังไงได้เนาะไม่ทำก็ไม่มีกินอ่าฮะ
ใช่ ใช่ สู้แล้วสู้อีกอ่ะ
อืม สู้รอบนี้ไม่มีราคารอบหน้าสู้ใหม่
ใช่
สู้ใหม่เจ๊งใหม่ก็สู้ใหม่นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วก็ต้อง
ต้องมีสักวันเป็นวันของเราอ่ะ
ว้าว เห็น ใครบางคนกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างซิ่งบุนบุนบุนเลย อ๋อเพื่อนผมเองนะครับ <laughs> นึกว่าใคร เขาจะไปไล่ข้างหลังเขานะครับ นี่เลยมัวนี่ปลูกเยอะสุดๆ
ใช่โดยปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยปลูกกันอย่างนี้หรอกแต่ผมมันบ้าคนเดียวไงเนี่ย ใช้ตัวปลูกข้าวขุดหลุมเลย
<laughs> อ๋อ
เนี่ย
ปกติเขาใช้อะไรขุดมั่ว
ปกติเขาไม่ขุดกันนะเขา
นี่ หว่านเลย
ถ้าดินไถได้เขาก็หว่านเลยแต่ถ้าดินไถไม่ได้เขาก็จะ
อ๋อ
ทีนี้เขามีเครื่องที่ปลูกข้าวโพดเหมือนหยอดข้าวโพดของจงอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ดันๆกลมๆนั่นเหรอ
เออใช่เขาใช้อันนั้นปลูกแหละ
อ๋อ
แต่นี่มันดินแข็งไอ้ตัวนั้นมันดูดมันดึงแล้วก็มัน เวลามันกดเข้าไปดินมันแข็งมันเปิดหน้าดินไม่ได้ไงก็เลยต้องขุดอย่างนี้แหละ
อืม อ๋ออืมอืม
นี่ที่จริงอ่ะปลูกข้าวถ้าขุดอย่างนี้
ใช่ อืม นี่เลยแบบดั้งเดิม
ใช่ปลูกข้าวแบบดั้งเดิมมันอย่างนี้แหละ
<laughs> อืมแบบสมัยโบราณ
แต่เวลาปลูกข้าวต้องหลายๆคู่นะถ้า
ใช่
สองคนนี่ปลูกไม่เสร็จนี่ข้าวงอกแล้วนะ
<laughs> โอเคก็ มัวนี่ขยันมากนะครับบอกเลย
ขยันจนไม่มีเวลาไปทำคลิปตัวเองเลย
<laughs> ใช่ ที่หลายคนบอกว่ามั่วหายไปไหนหายไปไหนนะครับนี่ดูไล่มั่วซะก่อนนะครับ แทบจะทำไม่ทันแล้วนะครับ นี่คะน้านี่นู่น ตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นเลยเยอะสุด แล้วก็ไอ้นี่ก็ผักชีแต่ว่าอันนี้ยังปลูกได้แค่น้อยเดียวเนี่ยจะปลูกไปจนถึงหายไปนู่นเลย
เพิ่มไปนู่นอีก
หลายคนก็ถามว่าน้ำมาจากไหนนะครับเดี๋ยวสักพักผมพาไปดูนะครับซึ่งน้ำเนี่ยก็นี่ ดูดจากข้างล่างนี้ข้างล่างนี้จะมี ลำธารนะครับ
แล้วเข้าไปดูแท้งนี่ยัง
ยังเลยเดี๋ยวค่อยไป
โอ้
ลำธารจะอยู่นี่แล้วก็จะมีบ่อนี้ บ่อนี้บ่อนี้ของพวกผมบ่อนี้ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับแต่มั่วบ่อดูดจากบ่อนี้นะครับ ดูดนี่ขึ้นแท้งนะครับขึ้นแท้งสองแท้งอยู่ข้างบนนู้นแล้วก็ค่อยปล่อยลงมารถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าก่อนอื่นดูเขา นู่นก่อน ตัดกะหล่ำปลีนะครับ นู่นเลย มีคนงานเยอะมากประมาณ20คน เดี๋ยวขอนับดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นับได้ประมาณ10กว่าคน ไม่น่าถึง20นู่นไล่กะหล่ำ เขากำลังตัดไปส่งที่ตลาดนะครับ ไม่รู้โลกี่บาทนะครับตอนนี้ ก็นี่ น่าจะเป็น มะเขือเทศนี่ ข้างบนนู้น ก็น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ นู่นไงเห็นแวบๆ มั่วลูกมั่วกับแฟนมั่วน่าจะมาแล้วนะครับ ตามหลังมานะครับ มั่วก็มาขุดไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ แฟนมั่วทำกับข้าวอะไรเสร็จค่อยเอามาให้มั่วกินมั่วกินข้าวจากบ้านยังมั่ว
ยังเลยแฟนซื้อมาให้กินอยู่มั้ง
โอ้โห ตื่นปุ๊บมาเลยเหรอมั่ว
ตื่นปุ๊บเตรียมตัวอะไรเสร็จก็ มาเลย
โอ้โห
แล้วก็ถือว่าไม่เช้ามากนะถือว่าสายๆแล้วเหมือนกันบางคนบางเจ้านี่มาก่อนตั้งแต่เช้ามืดอ่ะ
เดี๋ยวมั่วนี่สุดยอดแห่งคนขยันเลยนะครับ
นี่คือ สายแล้วเหมือนกันแหละ
<laughs> ตื่นปุ๊บเตรียมตัวปั๊บมาเลยข้าวไม่กินนะครับค่อยให้แฟนเอามานะครับให้ลูกกับแฟนเอามานู่น
เดี๋ยวค่อยไปกิน
นู่น
ผมให้ได้แปลงก่อน
พักอยู่ใต้ต้นไม้นู่นจะได้ร่มเย็น นู่นแฟนมั่วอยู่นู่นแล้วก็ลูกมั่วอยู่นู่น เนี่ยตัวกระปิดเดียวแค่นี้ก็ต้องมาทำลายนะครับ
ไอ้หมูเหมือนไอ้วรวุฒิเลย
โอเคเดี๋ยวพาไปดูน้ำระบบน้ำนะครับว่ามันเป็นอย่างไร นี่เลยนะครับเครื่องยนต์ที่ใช้สูบน้ำขึ้นภูเขา เครื่องคูโบต้า แล้วก็ปั๊ม3สูบ ขนาดใหญ่ เนี่ยปั๊มพ่นยาแต่ว่าขนาดใหญ่มาก นี่เลย อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับอันนี้ รอบ อันนี้136ถึง210 ลิตรต่อนาทีอันนี้ power T35 คืออะไรไม่รู้นะครับรหัสอะไรของเขาไม่รู้ นี่ ท่อ2นิ้ว ท่อดูด จากไอ้นี่บ่อน้ำนี่ บ่อใหญ่เลยทีเดียว เครื่องนี้น่าจะ14แรงนะครับถ้าไม่ผิด พวกสติ๊กเกอร์หายหมดละ14แรงม้า นี่ ก็ดูดขึ้นเขาไป นี่ข้างล่างนี้เนี่ยมันจะเป็นท่อเหล็ก เพราะว่าแรงดันมันจะสูงมากถ้าเป็นไอ้ท่อพลาสติกเนี่ยหักหมดแตกหมด พอไปถึงบนนู้นเนี่ยก็เป็นพลาสติกละ แล้วก็จะโค้งนี่ไปนู่นเลยขึ้นไปบนเขานู่น เดี๋ยวพาไปดูข้างบนว่าพักน้ำบนแท้งอย่างไร เมื่อกี้ก็ไปดูเครื่องมั่วมาดูดนี่ขึ้นไปบนยอดเขานู่นไม่ใช่ยอดเขาหรอกบนเขา ก็ปล่อยลงมานี่แต่ก่อนขึ้นไปดูแท้ง ดูข้าวโพดผมก่อนว่า เกษตรกรวรวิทย์เนี่ย เจ๋งแค่ไหนนะครับดูนี่ ข้าวโพดนี่ตายหมด ข้างล่างนี้เนี่ยที่จริงมีอยู่หน่อยนึง มันค่อนข้างจะสูงผมตัดไปให้วัวกินแล้ว ตรงกลางตายเรียบ ไม่รู้เพราะอะไร แล้วก็มันจะเหลือแค่บางจุดบางจุดนะครับ ดูนี่ แค่นิดๆหน่อยๆเอง ไม่คุ้มกับการลงทุนไป 10,000 บาทเลย ซึ่งขาดทุนยับเจ๊งนะครับข้าวโพดรอบนี้ เหลือแค่บน นู่นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแค่นั้นเอง ตรงกลางนี้เนี่ยตายเรียบไม่เหลือสักต้น มัวก็อยู่ข้างบนนู่นขุดหลุมกันอย่างนั่นเลย อย่างไว นู่น จนถึงนู่นเลย โอเคไปดูแท้งน้ำพักน้ำของมั่วกันว่าเป็นอย่างไร น้ำก็ดูดมาจากข้างล่างนู่น ระยะประมาณ100 กว่า 200 เมตร หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าผมก็คาดการไม่ค่อยถูก ก็ มัวก็ฝังอยู่ใต้ดินนี้บางจุดก็ฝังดินบางจุดก็ไม่ฝังดิน นี่ ก็ไปขึ้นแท้ง2แท้ง2ถังใหญ่ ถังละ 6,000 ลิตร 2 ถัง 12,000 ลิตร นั่นเลย ถังใหญ่มาก รวมแล้ว 12,000 ลิตร หลังจากนั้น ก็ปล่อยลงไป นี่ ท่อสายนี้ท่อเส้นนี้คือ ดูดน้ำขึ้นปล่อยน้ำลงก็ ท่อตัวนี้ นี่เลย ลงนี่ไปแล้วก็ไปตรงไร่มั่วตรงนี้ โดย ต้องเป็นไอ้ปั๊ม3สูบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะดูดขึ้นมาได้ แล้วก็ไอ้ปั๊มชัก1สูบก็น่าจะดูดได้อยู่แต่ว่าไอ้ปั๊มตัวนั้นมัน จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะต้องไอ้ปั๊ม3สูบนี่แหละ จะไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาน้อยแล้วก็ ดูดขึ้นที่สูงเนี่ยต้องตัวนี้เลย ได้น้ำที่ช้าแต่ว่าขึ้นที่สูงไหวจะเป็นพวก ใบพัดหรือว่าพวกปั๊มหอยโข่งอะไรพวกนี้ดูดไม่ขึ้น มันเหมาะกับพื้นที่ราบแล้วก็ระยะไม่ไกลมันจะแบบได้น้ำเยอะแต่ว่าไม่แรงเท่านี้ นี่แหละ ก็ประมาณนี้ระบบน้ำ โอเคเดี๋ยวก็ลงไปตรง ที่มั่วทำไร่อยู่ต่อนะครับ หลังจากแท้งก็ปล่อยลงมานี่ ก็ท่อหลักเนี่ยจะอยู่บนนู้นบน นู่นเลย ที่ใต้ต้นกล้วยพวกนั้น ท่อตัวหลักตัวเมน ยาวไปฝั่งนู้นเลย แล้วก็จะเอาตัวย่อยแยกลงมา แยกลงมา ก็แยกลงมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยแยกขวางอีกทีหนึ่งเป็นพวกสปริงเกอร์ ยังเหลืออีกเยอะเลยที่มั่วยังไม่ได้ปลูก มาจนถึงตรงนี้เลยตรงท่อเส้นนี้ แล้วก็ถ้ายังไม่พอก็จะต่อท่อเพิ่มไปฝั่งนู้นอีก ขุดหลุมใกล้ถึงนู่นแล้ว ใกล้จะสุด ยอดแล้ว แสงแดดก็แรงแล้วตอนนี้นูน เริ่มร้อน โอ้รู้สึกว่า หมวดจะหยุดแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว เดินลงมาแล้ว
แล้วหนึ่งแปลง
ว้าว หมวดบอกว่าเสร็จแล้ว1แปลง ก็เหลืออีก2แปลงสำหรับวันนี้ เนี่ยเราดูมุมมองกว้างๆแบบนี้อาจจะดูเหมือนว่า มันไม่ได้เยอะอะไรแต่ถ้าเรา ไปลงมือทำปุ๊บนี่ทำไม่หวั่นไม่ไหวนะครับแค่นี้ ถ้ามีคนงาน10คนนี่สบายแต่ว่าทำกันแค่2คนนี่โอ้โห แทบไม่มีเวลาทำอะไรเลย โอเคก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเยอะนะครับมา ดูมั่วเฉยๆนะครับว่ามั่วเนี่ยทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ไร่นะครับ <laughs> ปลูกผัก ปลูกพืชปลูกผัก กับแฟน2คน ทำมาหากินอยู่ที่นี่ อยู่บนเขาที่ชันๆที่ยากลำบากรถไถไถไม่ได้เพราะว่ารถไถไม่กล้าขึ้นมันชันอย่างนี้เลยรถไถขึ้นนี่ไงหลังลงข้างล่างแน่นอน ก็ต้องใช้จอบมีดขุดอะไรแค่นี้ง่ายๆ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ง่ายๆก็ไปแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวไปถามมั่วก่อนว่าใช้ระยะดูดน้ำมา กี่นาทีก็จะเต็มถังอะไรอย่างนี้ดีกว่า โอ้ไม่พักกินข้าวก่อนเลยเหรอมั่ว
ค่อยกิน
อ๋อ
เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวขุดไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้อากาศโอ้โห อย่างร้อนอ่ะ
ใช่ นี่เลยเหลือ2แปลงนี้นี่1แปลงก็คือ1ช่องนี้
ใช่แค่หนึ่งช่องนี้แหละแล้วก็เหลือช่องนึงแค่นั้นแหละเพราะว่า ฝั่งนู้นน้ำมันทำไม่เสร็จเลย
ไว้เสร็จค่อยปลูกแล้วมั่ว
ใช่ปลูกไอ้นู่นแหละไอ้4-5 วันนู่นหรือมั้ง
อ๋อแล้วจะปลูกอะไรมั่วฝั่งนู้นผักชีเหมือนกันเหรอ
ชีเหมือนกัน
อ๋อโอ้เยอะมาก
รอให้เว้นระยะห่างกับพรุ่งนี้ก่อนไงเดี๋ยวมันถอนไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวเวลาเก็บเกี่ยวเนาะ
ใช่เก็บเกี่ยวมันจะยุ่งไปใหญ่
ไม่ทัน นี่1แปลงก็ยาว4เมตร1ท่อ
กว้าง
กว้างใช่ไม่ใช่ยาวกว้าง4เมตรส่วนยาวนี่ไปนู่น
4 เมตร
นี่1แปลง1แปลงแบบนี้ เมื่อไรไอ้น้ำขึ้นแท้งเนี่ยใช้ระยะเวลากี่นาทีมั่วกว่ามันจะเต็มแท้ง
ประมาณ40 นาทีเต็มแท้ง2แท้งอ่ะ
อ๋อ 12,000 ลิตร40 นาทีเนาะ
ใช่ถ้า เร่งเครื่องหน่อยก็ประมาณ30 นาที
อ๋ออยู่ที่เราเร่งความแรงเครื่องด้วยเนาะ
แต่ตอนนี้มันมีน้ำอยู่ข้างในครึ่งนึงอยู่แล้วไงถ้า
อ๋อ
จะลดก็เปิดปุ๊บก็เปิดพรุ่งนี้ได้เลย เพราะน้ำมันจะ พออยู่แล้ว
แล้ว12,000 ลิตรนี่พอลดทั้งหมดนี้ไหมมั่ว
พอ
อ๋อพอเลยเนาะ
เราต้องดูดน้ำเข้าเต็มเรื่อยๆนะ
อ๋อติดเครื่องไว้เนาะ
ดูด ติดเครื่องไว้ตลอดแล้วก็น้ำที่อยู่ในแท้งมันก็จะไหลตามมานี่แล้วก็ไอ้ที่นั้นก็จะเติมตลอดเวลา
อ๋อแล้วอะไรมันไวกว่ามั่วระหว่างปล่อยมากับดูดขึ้น
ปล่อยมาไวกว่า
อ๋อถ้านานๆเนี่ยไอ้ถังมันจะแห้งก่อนเนาะ
ใช่
ต้องแบบพอประมาณเนาะ
ใช่อยู่ที่เครื่องที่เราเร่งด้วยถ้าเร่งเยอะๆมันจะน้ำมันจะพอแต่ถ้าเราเร่งแบบเบาๆเหมือนของจงกับ Worawich1 อ่ะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่เร่งถ้าเร่งเบาๆมันก็ ไม่ทันน้ำที่ปล่อยลงมา
อ๋อ
แต่ก็มีบ้างทันไม่ทันก็แล้วแต่แต่ละรอบอะเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราปล่อยนานปล่อยไวไงแต่พรุ่งนี้ถ้าเปียกๆแล้วเดี๋ยวก็ประมาณตัวละ10 นาทีแต่ถ้าตอนใหม่ๆเงี้ย ตัวละ30-40 นาทีนะกว่าจะมันจะ ชื้นดินพวกเนี้ย
ชื้นเนาะ ชื้นทะลุไปข้างล่าง
ใช่เพราะดินตรงนี้ที่ยังไม่ปล่อยดูแข็งมากเลยนะ
อืม
ต้องปล่อยน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยขุด
อืม
ส่วนไอ้นี่ปล่อยเมื่อวานแล้วไงมันก็เลยตอนเช้านี้ก็เลยไม่ต้องปล่อยไง
อ๋อขุดง่ายเลยเนาะ
ใช่ขุดง่ายเลย
ถ้าดินแข็งๆเนี่ยขุดนี่ยากเนาะ
โอ้ดินแข็งนี่เสียแรงเยอะ
เออ
เปลืองแรงด้วย เนี่ยคือเนี่ย สบายอยู่ ดิดดิดดิดอย่างนี้เลย ดิน
โอเคก็ประมาณนี้หนึ่งแปลงใช้เวลาขุดกี่นาทีมั่ว
เป็นชั่วโมงอะ
อ๋อนี่ไปสุดนู่นก็
แปลงเนี้ยเมื่อกี้มาตั้งแต่นู่นแล้วเนี่ย ตอนนี้7:50แล้วเมื่อกี้มานี่6 โมงกับ7 โมงเหมือนกันนะประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อแปลงละชั่วโมงเนาะ
ใช่
เนี่ยจากนี่ไปนู่นสุดบนยอดนู่น1 ชั่วโมง
นี่หมดก็ประมาณ9 โมงกว่า10 โมงนั่นแหละ9:50แล้วมั้งแปลงรวมแปลงนู้นเสร็จด้วย
ก็ประมาณ 10 โมง
ตอนนี้ 8 โมงแล้ว
10 โมงหมวกขุดเสร็จ
ใช่เพราะไม่รีบขุดเดี๋ยวมันร้อนช่วงนี้มันโอ้โหโคตรร้อนเลย
ก็ พอขุดเสร็จปุ๊บ
เมื่อวันฟ้าร้องๆแต่ว่าฝนก็ไม่ตก
ช่วงนี้บ่ายๆเย็นๆเนี่ยครึ้มๆเนาะ
ใช่
ไม่ตกสักทีเลยร้อนก็ร้อนแทบตาย <laughs> ขุดเสร็จก็ไปรดน้ำต่ออะไรอย่างนี้นะครับทั้งวันแล้วก็ฆ่าแมลงอะไรอีกแมลงเยอะด้วยช่วงนี้
ร้อนโคตรอบอ้าวเลยช่วงนี้ ใช่